สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะและหากท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะดวงชะตาของท่านในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภหรือไม่เพราะอยู่ในช่วงที่ดาวราหูย้ายพอดีนั่นเองค่ะดาวราหูย้ายแต่ละครั้งดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งทีนี้มาฟังกันเลยนะคะว่าในช่วงที่ดาวราหูย้ายนั้นท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ในช่วงนี้นะคะการงานของท่านจะไม่เหมือนเดิมค่ะบางท่านวิถีการทำงานจะเปลี่ยนแปลงไปจะไม่เหมือนเดิม งานจะเกิดการขยับปรับเปลี่ยนบางท่านเปลี่ยนงานบางท่านเปลี่ยนงานไม่พอย้ายสายงานไปเลยก็มีค่ะหรือหากท่านยังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ ในที่ทำงานของท่านก็จะมีการขยับปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างบางท่านในที่ทำงานก็จะมีการโยกย้ายย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายเพื่อนร่วมงานบางคนหายหน้าหายไปตาไป หรือ บางครั้งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานจะหายคนเก่าจะหายหน้าหายตาไปคนใหม่ๆจะเข้ามาแทนที่ในช่วงนี้นะคะขอให้ท่านมีสติค่ะไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตามนะคะให้ท่านตั้งสติและยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะท่านจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันท่านจะตัดสินใจเองบางท่านตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายบริษัทย้ายไปอยู่ในที่ที่ท่านอยากจะไปอยู่เพราะว่าท่านได้วางแผนมาแล้วสักระยะหนึ่งบางท่านก็อยากออกนอกกรอบอยากจะทดลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างชาวราศีเมถุนนะคะจะได้สัมผัสกับการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอนจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองและขึ้นอยู่กับงานที่ท่านทำด้วยนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป หากงานของท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้ว่าท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ขออย่าได้วิตกกังวลใจไปกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ในช่วงนี้จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น งานเพิ่มขึ้นค่ะ บางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่ม บางท่านจะมีการตัดสินใจรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ จากนี้ไปงานของท่านจะมีเรื่องให้ท่านนั้นต้องทำเพิ่มมากขึ้น มีงานใหม่ๆให้ท่าน มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ จะมีการเดินทางบ่อยขึ้น ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา จะมี connection เพิ่มขึ้น จะมีการติดต่อกับคนอื่นๆเพิ่มขึ้น ท่านจะได้ท่านจะสัมผัสได้เลยว่าการทำงานของท่านนั้นไม่เหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญปัญหา ที่สำคัญในช่วงนี้ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาจะได้รับการแก้ไข หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ท่านจะได้ลงมือทำ ดาวราหูจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม แต่ว่าท่านจะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงในช่วง ต้นเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ งานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำ ที่สำคัญท่านจะมีโอกาสได้ขยับขยายค่ะ หากมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านทำได้ และจะทำให้ท่านมีความมั่นคง ต่อไปในภายภาคหน้าให้ท่านทำเลยนะคะ จากนี้ไปปีครึ่ง ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนนะคะ ช่วงนี้งานของท่านจะมีมาเรื่อยๆ และจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราว แต่ว่าโดยภาพรวมในช่วงเดือนนี้ ท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ และผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ การเจรจาต่อรองถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมากนัก ช่วงนี้ท่านจะดูยุ่งๆ บางท่านจะมีงานพิเศษเข้ามา และที่สำคัญใช้ความคิดเยอะพอสมควร ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัว ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติ อย่าคิดถึงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ให้ท่านตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะ ส่วนท่านใดที่ย้ายงานย้ายบริษัท ท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน จากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงนี้ไม่น่าวิตกกังวลใจอย่างที่ท่านกำลังคิดอยู่นะคะ ต่อให้ท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตาม การเงินของท่านจะมีให้ใช้จ่าย สามารถผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้แน่นอน มีกินมีใช้ค่ะ อยากไปไหนท่านก็จะได้ไป ที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่าง มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง หากที่ผ่านมาการเงินของท่านเป็นเงินหมุน ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น คือพูดง่ายๆ หากขาดเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง เพราะอยู่ในช่วงที่ชาวราศีเมถุนนั้น มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดขัดหนักมาก เดือนตุลาคมนี้ท่านจะดีขึ้น ไม่ต้องนั่งวิตกกังวล ไม่ต้องนั่งเครียดเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมา คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นค่ะ บางท่านได้เงินจากงานพิเศษหรืออาชีพเสริม ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าช่วงนี้การเงินของท่านนั้นดีขึ้นกว่าเดิม มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ จะได้ช่วยเหลือคนที่ท่านตั้งใจว่าอยากจะช่วย ส่วนทางด้านค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงเดือนนี้ มักจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ หมดเงินไปกับการพบปะ ผู้คนออกงานสังคม จะมีค่าใช้จ่ายแปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้จ่ายเป็นประจำ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มขึ้นนะคะ จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป จะได้พบเจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานาน หรือจะได้ติดต่อพูดคุยกับคนที่ท่านไม่ได้พูดคุยด้วยมานาน ในช่วงเดือนนี้จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านบางอย่าง ไม่แน่จะพังก็พัง หรือ หรือไม่ก็ท่านตั้งใจที่จะซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนของเก่าที่ใช้มานาน ระวังรถเสียรถมีรอยขีดข่วน บางท่านจอดอยู่ดีๆก็มีคนชนตรงนั้นตรงนี้ ฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะ เพราะรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าจะเข้ามาค่อนข้างบ่อย แต่โดยรวมการเงินของท่านดีขึ้นนะคะ ชาวราศีเมถุน อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ ตั้งใจที่จะทำอะไรท่านก็จะได้ทำ การเงินของท่านจะไม่แย่อย่างที่ท่านกำลังกำลังวิตกกังวลใจแน่นอนค่ะ ชาวราศีเมถุนบุญเก่าหนุนนำ เมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังแย่ ก็มักจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน และเป็นเรื่องที่ดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้น แต่ท่านก็จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวของท่านเอง หรือไม่ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ยังไงก็เตรียมวางแผนการใช้เงินบ้างก็จะดี เพราะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและบุคคลภายในบ้านจะเพิ่มขึ้นแน่นอน และไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือไม่ได้พูดลอยๆนะคะ ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้ค่ะ ข้อดีท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น และหมุนเงินได้ปากมีเสน่ห์นะคะ ให้ท่านอาศัยจังหวะนี้พูดในเรื่องดีๆจะเกิด เรื่องที่จะเกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับบิดามารดาโรงพยาบาล บริจาคโลงศพช่วยเหลือคนที่ลำบาก ตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแล หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญนะคะ ก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ โชคดีเงินไหลนองทองไหลมาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีเงินไหลนองทองไหลมาเช่นเดียวกันคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ